ท่านณหล่นสมชัยชัยชรวงศ์อาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วก็ นายกสรันทรชัยกิติรัตน์บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลครับเป็นที่ยอมรับของสังคม และการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ เป็นสื่อกลางช่วยประสานงานเพื่อส่งเสริม สนับสนุนจุด สำคัญที่เราลำบากยากเย็นเหลือเกินคือช่วงบ่ายๆยังห้ามกินห้ามดื่มในห้ามขายเรากำลังดำเนินการเรื่องนี้อยู่กับท่านธนากรพุทธจิตเนี่ย นะครับหรือวันเข้าพรรษาหรือวันอาสาฬหะทำไมดื่มไม่ได้ก็สงสัยนะครับท่านธนากรแล้วก็สมาคมแอลกอฮอล์แล้วครับทั้งเพื่อนๆผมด้วยนะครับชาววิเชียรรุ่นห้าหกลูกแม่แก้วที่รักครับค่ำคืนนี้หกโมงเย็นเจอกัน และท่านรวมทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและมาร่วมประชุม นอกจากนี้สมาคมได้เรียนเชิญหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับร้านอาหาร มาร่วม เช่นสาธารณสุขรับทราบถึงเรื่องพรบของการใช้สิบหกข้อนะครับในเรื่องของการล้างมือก็ดี กินจืดยืดชีวิตก็ดี ในภาคค่ำก็คงจะมีการจัดเลี้ยงที่นี่นะครับห้องนี้ก็ขอเชิญทุกท่านมาร่วมงาน ทางผมเองขอขอบพระคุณผู้ที่ให้ ไพโรจน์ทั้งสหผลิตภัณฑ์ตราทิพรส บริษัทบรรจุภัณฑ์สิ่งแวดล้อม เกรสผลิตภัณฑ์กระดาษไทยเฟส เอกชัยริช ซีพีอินเตอร์เทรดจำกัด ท่านผอ.วิชิตช่อเชี่ยงเพื่อนรักของผมนะครับเล่นฟุตบอลมาด้วยกันสลันทรชัยกิติรักษ์เจ้าของร้านห้าภาคแล้วก็ประชุมใหญ่ก็ให้ ความอนุเคราะห์ทางสมาคมท่านชัยวุฒิสวัสดีรักครับเพื่อนรักของผมอีกคนหนึ่งที่กันตังก็เป็นผู้เชฟบุ๊กเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติอาจารย์เสน่ห์และคุณสุธรรมเสรีพิสารครับโรงพยาบาล ที อาร์ พี เอช สนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ทำการตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้ามาประชุมให้ถูก ต้องตามกฎผมจะได้รับความร่วมมือแล้วก็ให้กำลังใจพวกผมต่อไปทั้งที่เชียงใหม่แล้วก็นางรองบุรีรัมย์นะครับ กับผมนายกสมาคม ที่ปรึกษาอนุกรรมการ ระดับภาคมีห้าภาค ครับกระจรศักดิ์โสภาได้กล่าวเปิดงานเป็นลำดับต่อไปครับ ขอเชิญพี่น้องนั่งประจำที่ครับขอบคุณครับ ที่ทำอยู่ครับ
ที่ปรึกษาด้านการตลาดบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดนะครับ ท่านประธานชมรมร้านอาหารจังหวัดตรัง ท่าน ภาคีเครือข่ายผู้ประกอบการร้านอาหารใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ วันนี้เห็นพวกเรามาเยี่ยมเยียนที่จังหวัดตรัง จังหวัดอื่นได้มาเยี่ยมเยียนจังหวัดตรังเรา ผมอยากเรียนกับพวกเราอย่างนี้ครับที่อยู่ในห้องประชุมนี้ เรารู้ดีว่า มนุษย์ต้องการบริโภคอาหาร จากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราประสบปัญหา